อ่ะโอเคครบละ ฟาร์มกวางนี่คือเยอะมากอ่ะแล้วมันได้ XP น้อยนะครับเราเวลเยอะแล้วสัตว์พวก monster พวกเนี้ยเวลมันน้อยกว่าเราไง เวลาฟาร์มแต่ละทีเราก็ได้ XP น้อย โอเคมาฟาร์มศัตรูตัวต่อไปเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นหมาป่า โอเคเวลขึ้นแล้ว เป็นเวล112ก็ใช้อาวุธใหม่ได้เลย หินอัปเกรดอีกแล้วแม่งได้บ่อยมากนี่ครับดาบที่ผมต้องการใส่ไว้เลย อันเก่าก็ย่อยทิ้ง อ่ะต่อไปเราจะอัพอันนี้เลยเวล1 115เดี๋ยวเก็บอีกสักพักหนึ่ง เราเก็บ skill point เอาไว้ดีกว่ายังไม่อัพอะไร โอเคครบละฟาร์มหมาป่าอยู่แถวนี้ เรารับภารกิจใหม่เลยดีกว่าอันนี้เข้าถ้ำละ อ่ะศัตรูเวล91โอ้สบายมากเลเวลจะ120กว่าๆแล้วเนี่ย อ่ะศัตรูเวล92กอบลินนะครับ อันนี้ก็คงเป็น mini boss อ่ะเรารับ quest ใหม่เลยดีกว่า สบายมากสู้บอสตอนเนี้ยเวลเยอะกว่ามันอีกอ่ะ checkpoint เอ้ยมีคนอยู่ด้วยว่ะ อะไรเซนทอร์เหรอวะ บอสเวล90โอเคสบายมากอ่ะรอเขาสู้จบก่อน โอเคเสร็จละ มาเข้าไปช่วยด้วย มีอยู่3คนนะครับในนี้ ของ drop ระดับ epic เนี่ยเวล90เราเวล110ขึ้นไปแล้วอ่ะมันคงใช้คงไม่คุ้มหรอกมั้งเนี่ย อ่ะถือว่าตีทำภารกิจแล้วกันเพราะของมันเวลแค่90ไงแล้วเวล112ได้มาก็ไม่คุ้มครับเพราะว่าเราเวลเยอะกว่า ของพวกนี้ก็นานๆใช้ไปทีก็ damage ก็จะน้อยลงนะครับ โห skill อะไรวะเนี่ยไม่คุ้นเคยเลย มีการแจก buff ตัวเองด้วย อันนั้นมันปล่อยตัว AFK คาไว้อ่ะให้มันแทงไป ถ้ามันคิดว่ามันสู้ได้นะ โอเคตายละ ไม่ drop อะไรเลย <laughs> อ่ะ drop คันตาน่าเวล113ก็ ดีอยู่มั้ง113ตี 3,000 ดาบเราตี 3,100 มันห่างกันแค่เวลเดียวอ่ะขายทิ้งเลยก็ได้ ห่างกันแค่เวลเดียวนะครับ เราไปส่ง quest ดีกว่า เราไปชั้นต่อไปเลยอันนี้อยู่ชั้นที่5มันมีสูงสุดประมาณ7ชั้นอ่ะเราอยู่ชั้นที่5ต่อไปก็ชั้น6ก็เลยอีกชั้นเดียวละ อ่ะเคเวลขึ้น เฮ้ยศัตรูตัวใหม่ว่ะนี่มันม้าเลยนี่ว่ะไม่ใช่ม้าผีนะ เอายูนิคอร์นโอ้โห เฮ้ยยูนิคอร์นมันไม่ควรจะเป็น monster ได้นะเว้ย มันน่ากลัวยังไงเนี่ยยูนิคอร์นเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับภารกิจตียูนิคอร์นดีกว่า มันต้องมีให้รับนะครับ เวลาเจอพวกแบบ monster ตัวใหม่ๆเนี่ยจะมีภารกิจให้เรารับตี นี่ไง เดี๋ยวผมขอฟาร์มอยู่แถวนี้แล้วกัน ตียูนิคอร์นแป๊บเดียว5ตัว เอาไม่ใช่ กูจะกด E checkpoint แม่เสีย skill mana ไปเลย แท่งเสาอยู่ไหนวะ แท่งเสาอ๋ออยู่นู่น เดินไกลอีกนิดหน่อย เดี๋ยวก็ถึงละ ไอ้ตรงนั้นมัน mini boss ป่าวะ ใช่ป่าวะเพิ่งนะ โอเค เปิดกล่องละ ใช่ไหมเนี่ย ลาน mini boss หรือเปล่า เป็นลานกว้าง เอาเริ่มตีแล้ว ทำไมมันชอบมีคน AFK ข้างในวะ ไม่เข้าใจเลย นะ AFK ตรงนั้น1คนเนี่ย เรารับ quest ไปล่วงหน้าก่อน เราค่อยเข้าไปตี mini boss กัน ให้มัน drop ของแบบเวลหลักร้อยหน่อย เราจะได้ใช้ได้ เพราะว่ามัน drop ของระดับเวล80 90เนี่ย เอามาใช้ก็คงไม่มีผลแล้วล่ะ มันตีน้อยมากเลย อ้าวโอเคเขาตีบอสเสร็จแล้วเหรอ ไวมาก แสดงว่าแม่งเวลเยอะ อ่ะรีบไปดีกว่า โห อยู่กี่ตัววะเนี่ย แม่ง AFK กันเนี่ย เออ นี่ของ drop เวลหลักร้อย โอเค พอใช้ได้นะครับ ดับ drop <laughs> ลิ้นพันกัน ไอเชี่ยแล้วแม่งอยู่กันกี่ตัวเนี่ย โอ้โห โอ้โหมาเป็น clan นะเนี่ย bot นี่ว่า อยู่กัน4ตัวในนี้ แม่ง bot AFK อยู่ตรงนี้นะครับ เอาของเวล100 น่าจะเอาไปขายมั้งเนี่ย พอ drop มาก็ว้าไปตรงหมู่บ้านแล้วก็วางขายกัน ดูดิ อยู่กันโคตรเยอะเลย4ตัวเนี่ย อ่ะ เราก็ลอยให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้พวกนี้ช่วยตี ไอ้เหี้ยกูตันมากไม่ได้ อย่ากูตาย เลือดกูไม่ได้เยอะ มันมีชื่อแคนบอกไปนะ มันอยู่แคนเดียวกัน คือตั้งตี้มาแล้วก็มาตีเลย ดูดิจะ drop อะไร drop ของนิดหน่อยก็ยังได้ มา ไปไหนละ โอเค ตายเวลขึ้น นี่ครับ skill ใหม่ อ่ะ แล้วก็ unlock ใส่มา ยังอัพไม่เต็ม เอามาใส่ช่องนี้ดีกว่า อุ้ย50ไปเหรอวะ skill อะไรวะเนี่ย50เลย อ๋อ โอเค เสกดาบออกมา แค่นี้นะ ฟาร์มต่อไหม ของเวลหลักร้อย โอ้โห โอกาส drop 1% อีกแล้ว อ่ะ อยู่อีกนิดหน่อยก็ได้มา โอกาส drop 1% ขออีกตัวหนึ่ง อันนี้แม่ง AFK กัน4ตัวเลยนะครับ อ๋อ มันฮิว มันกดนี่ไง คือ set auto click เอาไว้แล้วก็ auto แป้มพิมพ์เอาไว้นะครับ มันก็จะพิมพ์มั่วๆเอา แล้วก็กดคลิก เกียตาย ไม่ drop อะไรเหมือนเดิม อ่ะ drop กล่อง drop หิน drop หิน2ก้อนเลยนะเนี่ย อ่ะ spear ขายไปอันนึง มันคงไม่ drop อะไรแล้วล่ะ เหลือแค่เนี้ย มา จะได้ไปชั้นต่อไปเลย เวล116แล้ว ทีนี้ก็เข้าถ้ำเหมือนเดิม มันน่าจะพาเราไปตรงหอคอยเลย หอคอยอยู่ข้างหน้า ตรงนี้ก็เข้าถ้ำไปเลย เฮ้ย จะว่าไปมันไม่มีคนรับภารกิจหน่อยเหรอ ภารกิจรับตีแมลงปอเนี่ย ไม่มีหน่อยเหรอ ข้างหน้าปะวะ เนี่ย มีซากบ้านด้วย ตรงนี้มีกล่องนะครับ เห็นอยู่2กล่องเลย ตรงนู้นกับอีตรงนี้ โอ้ของเวล90เลยนะ โอ้โห เอามาทำไมเนี่ย ขายทิ้งอยู่ไหน โอเค ขายทิ้งไป อันนี้ตี 1,300 อันนี้ตี1,100 เหมือนกัน 1,146 นี่ก็146 โอ้โห เราใช้อันนี้ดีกว่า เพราะเราอัพ skill มาเต็มแล้ว ของระดับพวก rare epic เนี่ย เก็บไปใช้นะครับ เพราะว่ามันของหายาก อันนี้ก็ขายทิ้งแล้วกัน เดี๋ยวเราใช้อันนี้แทน เพราะว่ามันเป็นระดับ uncommon สีเขียว มันตีค่อนข้างเบา เอ้า ประตูไปบอสเลยนี่หว่า โอ้โห แป๊บเดียวถึงแท่งเสาละ จะได้ไปชั้นที่6 โหไวมาก โอเค คนรับภารกิจ แม่งใส่ชุดคนป่าด้วยว่ะ เดี๋ยวผมขอตีพวกนี้อีกนิดหน่อย ตีอยู่5ตัว อ่ะ โอเค ครบละ ไปแท่งเสาเลย เป็นภารกิจอันใหม่ โอ้ อะไรวะเนี่ย พูม่าเหรอ เป็นเสือ panther เอ้า อะไรวะ เอ้า มันเกิดตรงนี้ กู checkpoint ไว้ฝั่งโน้นนะ มา เข้ามาใหม่ เฮ้ยทำไมมันตีแรงจังวะ กูเลือดเยอะนะเว้ย หรือว่ากูตกลงไปในน้ำแล้วตายวะ อ่ะโอเค เคม แล้วก็ทำซ้ำ นี่ไง มีเยอะแยะเลยเนี่ย ดีนะที่กดทำซ้ำมาด้วย แต่มันไม่มี checkpoint อยู่แถวนี้ก็คือตายแล้ว โอ้โห วิ่งไกลเลยนะเนี่ย โอ้โห มันตีแรงจริง ตีแรงมาก เลือดไหลเป็นน้ำเลย ที่ผ่านละ ถ้ามันตีแรงอย่างนี้ เกาะเราก็เอาไม่อยู่อะเวล108เองเกาะเรา อ่ะ ภารกิจต่อไป เหมือนเห็นต้นไม้ ให้ตีต้นไม้จริงด้วย นี่ไง <laughs> มันไม่มี checkpoint เดินไกลโคตรๆ เป็นลานกว้างเหมือนในสู้ mini boss เลยว่ะ แต่มันไม่มีให้สู้ ผมเห็นคนเต็มเซิร์ฟเลยนะครับ ดูจากเช็คข้อมูลดูอะแต่ไม่รู้ไปอยู่แถวไหน น่าจะไปรอที่ลานบอสแล้วมั้ง อ่ะ เรารีบไปลานบอสกันเลยดีกว่า ระหว่างนี้ก็ตีต้นไม้ทำภารกิจไปด้วย เฮ้ย โคตรพ่อต้นไม้ยักษ์ โอ้แล้วมันตีแรงไง นี่โอเคเดี๋ยวผมรีบวิ่งไปลานบอสเลยดีกว่า จะได้ไปไวหน่อย ผมว่าที่คนมันไม่อยู่ตามแผนที่ต่างๆเนี่ยแสดงว่าอยู่ตรงลานบอสกันหมดเลย ผมเชื่ออย่างนั้น นี่ไงประตูลานบอส โอ้ checkpoint โอเคเยี่ยมเลย เราสตาร์ทตรงนี้ได้เลยไหมเนี่ยไงโอเค checkpoint ละ โอเคลานบอสแล้วนะครับ ไปเลย ใช่แน่ๆมันต้องกระจุกตัวอยู่แถวเนี้ย นั่นไง มีคนสู้บอสอยู่จริงด้วย อยู่กันกี่คน ตรงนี้หนึ่งคนเขาน่าจะตาย หนึ่งคน พูดเป็นเล่นน่ะ รวมกูด้วยก็3คนช่วยกันตีบอสเนี่ยนะ โอเคบอสตายแล้ว อุ้ยของ drop ระดับ legend เลยเนี่ยว่ะแต่1%แม่งอีกแล้ว ชอบ 1%แล้วแม่ง drop ยาก ของก็จะ drop ตามนี้ ถ้าเกิดคนเยอะหน่อยก็ช่วยกันฟาร์มนะ อ่ะ มีอยู่2คน3คนเนี่ย ช่วยกันฟาร์มอยู่แถวนี้แหละ นะ1วิ อ๋อ บอสมันเป็นอย่างนี้ เราคิดว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้ไง โอ้ยตีแรงเลยนะเนี่ยแป๊บเดียว เลือดกูครึ่งหลอดเลย โอ้โห ตีแรงจริง ตีแรงจริง เมื่อกี้เกือบตายอ่ะ เดี๋ยวเราต้องหา skill โจมตีไกลแล้ว เพราะเราเข้าไปใกล้ไม่ได้เลย มันตีแรงมาก ต้องอาศัยแดบหลบรัวๆเลยนะเนี่ย โหจะตาย หิวก่อนหิวก่อน เดี๋ยวไม่รอด เอ้า บอสตายเหรอ เอาเปล่ากูเวลขึ้น เดี๋ยวนะ เพื่อนตายหนึ่งคนนี่ว่า หายไปหนึ่งคนเนี่ย เหลือก็ไอเวล145เนี่ยหนึ่งคนช่วยเรา แต่มันคนเดียวก็เหลือเฟือนะ อุ้ยโอ้โห skill นี้แรง เราต้องหนีอย่างเดียวครับ เข้าไปตันไม่ได้ เนี่ยบอสจะตายแล้วเนี่ย นิดเดียว โอเค บอสตาย ไม่ drop อะไรเลย เนี่ยได้ achievement ด้วย ปลดล็อกละ ชั้นที่6 <laughs> ไวมาก อ่ะ เปิดหน่อย อุ้ย spear เวล18 แต่มันเป็น uncommon สีเขียว กาก ขายทิ้งครับ อ่ะ รับแต่ของฟ้าเท่านั้น ของม่วงของสีทองเนี่ย โอ้โห น่าสนใจ อันนี้ก็เวล130 อ่ะ เล่นเก็บอีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็ได้ละ เกม achievement ผมว่าผมฟาร์มอยู่แถวนี้ดีกว่า เนี่ย บอสมันเวล105 แล้วก็ไอ้หมอนี้ก็จะอยู่ช่วยเราด้วยนะครับ เพราะมันเวล145 เยอะเลย เดี๋ยวเราสู้บอสไป อ่ะ เก็บ XP เก็บเวลไป สักประมาณ 120 แล้วกัน เวล 120 ไม่ก็เวล 125 อะไรก็ว่าไป แต่ขอให้ drop ของหนึ่งไอเนี้ย เนี่ยของสีทอง Legendary เนี่ย ขอให้ drop สักอันหนึ่งเอามาใช้หน่อย อ่ะ ผมขอฟาร์มอยู่แถวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวได้ของยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง